สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาทำความสะอาดบ้านสุนัขที่บ้านป้าเดือนนะคะ บ้านโนนม่วงตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ วันนี้พวกเราสู้ตายค่ะ เฮ้
ผมอยู่ที่บ้านป้าเดือนนะครับ ก็เข้ามาทำความสะอาดแล้วก็ให้อาหารสุนัขครับ
ดีใจค่ะ อยากให้จัดแบบนี้บ่อยๆ ได้มีคนมาช่วยตรงนี้น้องหมาก็มีสุขภาพที่ดีขึ้น สถานที่มันก็จะได้สะอาดขึ้น อยากให้มีจัดกิจกรรมร่วมแบบนี้มาบ่อยๆค่ะ เพราะว่าเราดีใจมากที่มีกิจกรรมเกิดขึ้นแบบนี้กับน้อง น้องจะได้มีอาหารมียา ค่ะ
บ๊ายบาย